สวัสดีค่ะ วันนี้โบมีลุค simple ง่ายๆนะคะ มาทำ how to กันเป็นลุคของคุณ Park shin hae นะคะ ซึ่งเป็นนักแสดงเกาหลีที่โบปลื้มมากๆนะคะ ที่นำที่แสดงนำของละครเรื่อง Flower Flower Boys Next Door นะคะ ตัวนี้เป็นหนังเกาหลีซึ่งโบชอบมากๆนะคะ เนื้อหาเขาดีมากนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมนะ โบแนะนำให้ไปชมนะสำหรับใครที่อยากจะลองแต่งในลุคนี้นะคะ ก็ไปดูวิธีการแต่งหน้ากันได้เลยค่ะโบจะเริ่มต้นด้วยการใช้เบส makeup ค่ะ วันนี้โบจะใช้ของ Etude House นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Sweet Recipe Baby Choc Base นะคะ เป็นเบอร์สาม ต่อจากนั้นนะคะโบก็จะลงตัว Foundation นะคะ แล้วก็จะผสมกับตัว Smashbox Foundation Primer Luminizing ตัวนี้นะคะ ใช้เป็นของ Maybelline New York Fit Me นะคะ เบอร์ สองสองศูนย์ จากนั้นก็จะลงคอนซีลเลอร์ปกปิดใต้ตานะคะ วันนี้จะใช้ตัว Bobbi Brown Corrector Light to Medium Base ค่ะ จากนั้นก็มาต่อกันด้วยตัวไฮไลท์นะคะ โบจะใช้เป็นของ Yves Saint Laurent นะคะ ตัว Radiant Touch ใช้เบอร์สองนะคะ เป็นใต้ตานะคะ แล้วก็สันจมูกนะคะ หน้าผาก ริมฝีปากข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างล่างมุมปากด้วยนะคะ จากนั้นมาต่อกันด้วยบริเวณแก้มนะคะ โบจะลงตัว Etude House Sweet Recipe Cupcake All Over Color ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีเบอร์ อาร์ ดี สามศูนย์หนึ่ง Raspberry Mousse Cake นะคะ โบก็จะลงแป้งฝุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นแป้ง Mineral Powder ของ Candy Doll นะคะ เราก็จะมา contour ด้วยตัว Benefit Hoola ตัวนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็จะลงตัวอายแชโดว์นะคะ วันนี้จะใช้เป็นอายแชโดว์เนื้อ matte นะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วในลุคนี้นะ Park shin hae เขาจะไม่ลงอายแชโดว์แต่ว่าอันนี้จะลงเพื่อจะทำให้ ดวงตาดูสดใสขึ้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะลงสี Matte Smith นะคะ ให้ทั่วบริเวณเปลือกตานะคะ แล้วก็เลยไปถึงบริเวณโหนกคิ้วด้วยนะคะ จากนั้นก็จะลงสี Matte Ramirez นะคะ ลงไปที่บริเวณ ขอบตาด้านบนนะคะ เพื่อที่จะสร้างขอบตาที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ลงบริเวณขอบตาล่างด้วยนะคะ ตรงหางตา นิดนึงนะคะเบาๆ ก็จะลงอายไลเนอร์นะคะ เป็นเส้นธรรมชาติที่ ติดกับ โคนขนตามากที่สุดนะคะ วันนี้โบจะใช้ของ Laneige นะคะ เป็นอายไลเนอร์แบบพู่กันนะคะ ก็จะใช้ตัวอายไลเนอร์นะคะ เขียนเส้น Inner Liner ข้างบน วันนี้โบจะใช้ตัว Urban Decay Glide On Eye Pencil สี Perversion นะคะ ก็จะมาดัดขนตาและปัดขนตากันค่ะ จะใช้ของ The Face Shop Fresh and Big Mascara นะคะ เราจะเขียนคิ้วด้วย Shiseido Eyebrow Pencil นะคะ เบอร์ บี อาร์ หกศูนย์สาม ก็จะลง Lip Tint นะคะ นิดนึง ตัวนี้จะเป็นของ Little Kiss Tint Gloss นะคะ ของ Beauty Cottage เบอร์ ศูนย์สอง Cranberry จะลงบริเวณตรงกลางนะคะ ด้านในริมฝีปากนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่แบบว่าไม่อยากจะแต่งหน้าเยอะๆนะคะ หรือว่าอยากเฮ้ยอยากแค่แต่งนิดหน่อยแล้วก็รีบออกจากบ้านนะคะ ลุคนี้มันเป็นลุคที่เหมาะมากเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ